สวัสดีครับ วันนี้ก็ ทำบ่อปูนนะครับบ่อน้ำให้น้องเป็ดอี้เลี้ยงใหม่นะครับ เอาไว้ให้ลงเล่นน้ำนะครับเปิดเล่นน้ำดู นะครับ จะได้มีความสุขบ้างนะครับ เอาอิฐหนึ่งก้อนนะครับล้อมรอบนะครับ เล่นน้ำกันสบายเลยนะครับ เล่นน้ำเสร็จปุ๊บก็ไปไซขน บรรยากาศที่ฟาร์มนะครับ น้องเป็ดจะได้อารมณ์ดีนะครับ เป็ดอี้เหลียงครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอศรีสมเด็จนะครับ ตำบลเมืองเปือยบ้านป่าเมาเหนือนะครับ ดูเลย เป็นที่ฟาร์มโดยรอบๆนะครับ โอ้ตรงนู้นก็อยู่ตรงนู้นก็มี กำลังปล่อยน้ำเข้าครับบ่อพึ่งแห้งเสร็จ ก็มาฉลองกันเลยนะครับ อารมณ์ดีเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเก็บไข่ดูนะครับว่า จะได้ไข่สักกี่ฟอง ที่ฟาร์มผมตัวเมียอยู่50ตัวครับตอนนี้ มี แม่พันธุ์อยู่50ตัว ตอนนี้ก็เก็บไข่ได้อยู่ที่40ฟองนะครับเหลือ20แม่ที่ยังไม่ไข่ มีลูกเป็ดเสิร์ฟทั้งปีครับแล้วก็ไข่เชื้อนะครับ ไว้บริการท่านนะครับ มาแล้ว นำทีมมาแล้ว สนใจสอบถามได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ พร้อมคำแนะนำนะครับ